สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะอยู่กับดิฉันนะคะอีฟอลิสลาค่ะ แล้ววันนี้นะคะอีฟพาทุกๆท่านค่ะ มาอยู่กันที่โครงการไลโอไพร์มศรีราชาบ่อวินค่ะ ซึ่งสำหรับเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะ เป็นเดือนแห่งความรักค่ะ ทางโครงการไลโอไพร์มเนี่ยนะคะเขาก็มีโปรโมชั่นนะคะ กับบ้านแห่งรักค่ะ ใครที่จองบ้านภายในเดือนกุมภาพันธ์นะคะ ก็จะได้รับโปรโมชั่นสุดพิเศษมากมายกันเลยกุมมือมาจองรับทองเป็นคู่นะคะ คุณก็จะได้รับทองคำแบบคู่ แล้วก็ได้รับของแถมสุดพิเศษปริงด้านนี้เลยนะคะ และอย่าลืมมาพบกับข้อเสนอสุดพิเศษภายในเดือนกุมภากันนะคะ ใครสนใจทิ้งรายละเอียดกันไว้ได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ